อุ้ยศักดิ์สิทธิ์โอ้โหแล้วมันเดินเข้ารูนี้คุณผู้ชมอ้าว ยังไม่ทันภาคเลย มาอีกแล้ว กูเนี่ยสรรหา map ใหม่ๆเล่นจริงๆคุณผู้ชม map นี้ครับ Plants vs Brainrots ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห map ใหม่มาแรงผู้เล่นเนี่ยหลักหมื่นเวลามีอัปเดตผู้เล่นนี่แตะหลักแสนเลยคือคอนเซปต์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับคุณผู้ชมเคยเล่นไอเกมเอ่อต้นไม้ที่ต่อสู้กับซอมบี้ป่ะที่เราจะวางต้นไม้เออนั่นแหละแบบนั้นเลยคุณผู้ชมเราต้องปลูกต้นไม้ครับแล้วก็ต่อสู้กับตัว brainrot นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัว brainrot เนี่ยออกมาแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีระดับนะครับโอ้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 แม่งแม่งวิ่งผ่านกล้องเลย <laughs> ก็จะมีระดับนะครับผมมีตั้งแต่ระดับ rare ระดับ legend mythic อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ออกมาเนี่ยถ้าเราวางต้นไม้ไว้แล้วต้นไม้ยิงตายเนี่ยเราก็จะได้ตัว brainrot ตัวนั้นนะครับซึ่งตัว brainrot เนี่ยเราก็เอามาวางตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเก็บเงินเก็บสะสมอ่ะเดี๋ยวไปดูบ้านข้างๆได้คุณผู้ชมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเขาปลูกนะครับแล้วพอเข้ามาปุ๊บตัวต้นไม้ก็จะโจมตีเลยคุณผู้ชมเขาก็จะเลี้ยงตัว brainrot เอาไว้นะครับผมพูดโอ้โห แค่ตัวนี้ตัวใหญ่จัดตัว brainrot ก็จะให้เงินคอยผลิตเงินให้เรานะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูอุปกรณ์ในเกมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าแน่นอนครับเมล็ด seed ครับ นี่เมล็ด seed อันแรกเนี่ยก็จะเป็น cactus นะครับผมนะเดี๋ยวผมลองวาง ตัว brainrot เนี่ยก็จะเดินออกมานะครับเอ้ยรีบโตดิอ่านี่โตแล้วคุณผู้ชมเป็นต้น cactus นะครับผมสิบสอง damage นะคุณผู้ชมดูดินี่ก็จะตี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  อ่ะไม่ตายอ่ะตายเนี่ยอ่ะพอตายแล้วก็จะอยู่ในมือเราเราสามารถเอาตัวมาวางได้อ่าสามารถปลดล็อกช่องวางได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมเก็บเงินได้เรื่อยๆนะครับผมเก็บเงินเนี่ยก็จะปลดล็อกฐานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวเมล็ดนี่มีหลากหลายมากนะคุณผู้ชมมีเมล็ดสับปะรดนะครับเมล็ดฟักทองเมล็ดดอกทานตะวันครับเมล็ดต้นมังกรมีต้นมังกรด้วยเมล็ดมะละสับปะรดเนี่ยโอ้ อะไรอ่ะ อันนี้คือให้เหรอ อ๋อมีคนให้ของเอาดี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 นี่เราก็ซื้อนี่เลยเฮ้ยสังคมเกมนี้น่ารักนะมาถึงแจกของแจกของให้กันอุ้ยขอบคุณมากครับโอ้สบายเลยงี้เดินหยิบเมล็ดโกโก้นะครับผมพืชกินเนื้อคือแต่ละเมล็ดเนี่ยคือยิ่งระดับสูงราคาก็จะแพงและก็จะยิ่งออกยากนะคุณผู้ชมเอาเอามาให้อีกแล้ว หุยหุยของแพงของเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกโอ้โหวันนี้ให้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดต่อวินาทีเลยคุณผู้ชมก็คล้ายๆไอเกมขโมยนั่นแหละนะครับผมเอาตัว brainrot มาใช้เลยแต่ผมว่ามันมีกิมมิคมันสนุกขึ้นตรงที่เราสามารถโจมตีตัว brainrot มาได้ด้วยนะครับผมปลดล็อกก่อนนะยิ่งเราปลดล็อกเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งมีตัววางได้เยอะนะครับเงินก็จะได้หาได้ไวนะคุณผู้ชม เรามาดูตรงเครื่องไม้เครื่องมือกันนิดนึงดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมมีถังน้ำครับเวลาเราปลูกพืชเนี่ยเราก็ใช้ถังน้ำเนี่ยสาดไปพืชจะได้โตไวขึ้นนะครับมี banana gun คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่า banana gun เนี่ยเอาไว้ยิง brainrot นะครับผมหรือว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนได้มี Frost Blower เป็นระดับตำนานเลยมันคือเหมือนเป็นปืนอ่ะไอ้ปืนถือไอ้ปืนร้อยนัดนะคุณผู้ชมแล้วก็มี carrot launcher อะไรอย่างนี้เป็นอุปกรณ์เล่นนะครับผมตรงนี้ก็จะเอาไว้ขายตัว brainrot ครับฉันต้องการขาย brainrot ของฉันหรือว่าจะขายต้นไม้ก็ได้นะคุณผู้ชมตรงนี้น่าจะเป็นตัวผสมนะครับเราน่าจะต้องวางต้นไม้ลงไปหรือเปล่าเพื่อที่จะผสมนี่ผมก็ยังไม่รู้นะคุณผู้ชมนะผมว่าตอนนี้เราต้องรีบปลูกต้นไม้ก่อนเพื่อที่จะรับตัว brainrot ได้เยอะๆนะครับไหนดูซิพืชที่เราสามารถซื้อได้เลยตอนนี้ก็จะมีเมล็ดสับปะรดเมล็ดฟักทองนะครับดอกทานตะวันโอ้โหแต่ราคามันสูงว่ะราคามันเป็นหมื่นเลยอะเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินโอ้นี่แป๊บเดียวเราก็มีเงินแล้วนี่นอกจากนี้ยังมีระบบเกิดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมเราจะเสียของทั้งหมดเลยนะครับแต่เราก็จะได้การเกิดใหม่นะครับผมทำให้เกาะเราใหญ่ขึ้นเฟี้ยวนะ เก็บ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  โอ้โหอันนี้คือ อันนี้คือเขามายืนดูเราทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวผมเอ่อซื้อพวกมาลงเมล็ดก่อนนะครับตอนนี้เรามีอยู่สองหมื่นขาดอีกห้าพันอีกห้าพันเนี่ยเรากระโดดไปเล่นแบบทานตะวันทานตาใจเลยคุณผู้ชม เก็บเงินเก็บเงินอู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ทานตะวันแล้วคุณผู้ชม สองหมื่นห้า เมล็ดทานตะวัน ระวังตรงนี้ละกันโอเค อันนี้คือเขาช่วยยิงเหรอ อันนี้คือเขาช่วยยิงเหรอไม่ต้องมาช่วยหรอกครับผมเปลืองเวลาพี่ชายครับพี่ชายเดี๋ยวผมเล่นเองครับพี่ชายขอบคุณมากครับพี่โอ้โหสามมาช่วยไม่รู้มาช่วยหรือมันมาแกล้งเรานะคุณผู้ชมโอ้โหทานตะวันเราโตช้ามากเลยคุณผู้ชมเห็นปะใช้เวลาแบบประมาณสองนาทีถึงจะเติบโตนะครับซึ่งต้นไม้เติบโตไม่ทันเนี่ยตัว brainrot เราก็จะไม่ได้นะครับหรือว่าเราจะจ่ายด้วยการใช้รถถลายไปเลยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเปลือง Robux นะครับไหนดูซิร้านค้านี่แหละเล่นเกมมันต้องอันนี้ฮะ <laughs> ชุดปลูกต้นสำหรับมือใหม่อ่ะแน่นอนเรามือใหม่เนี่ยมันเหมาะสมแก่เราคุณผู้ชมจัดไปดิเอาก่อนเลยยังไม่ทันไรเลยโดนอีกแล้วแพ็คมือใหม่คุณผู้ชมเจ้าขามาแล้วผมได้อะไรมามั่งเนี่ยจะมีเครื่องเป่าน้ำแข็งคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัว lucky point ที่ได้มาแล้วก็เมล็ดมังกรเราได้เมล็ดมังกรใส่ไปเลยเมล็ดมังกรเอาอยู่ตรงนี้แล้วกันเด่นๆเอาล่ะโอ้โหแต่โตช้ามากใช้เวลาสี่นาทีครับเราสามารถใช้น้ำจ้วงรถเลยได้ไหม นี่น้ำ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 ลดน้ำโอ้ลดน้ำแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้มันตัวระดับ legend ครับแต่ ได้ไหม ได้ครับโอเคน้องทานตะวันคือเติบโตได้พอดีเลยนี่เราได้ตัว legend มาคุณผู้ชมตัวนี้ชื่ออะไรนะคาปูชิโน่อะไรสักอย่างมาคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่หรือเปล่าผมมั่ว เออนี่มาแล้วให้เงินเราสามสิบแปดต่อวินะครับ เดินเก็บ เหม็นขอล่ำซ้ำละงานนี้ <laughs> เอาเงินมาซื้อเมล็ดนะครับผมเพื่อปลูกนะต้องรอร้านค้าลีครับคุณผู้ชมครับเราต้องมาเฝ้าตลอดเลยนะเผื่อแบบโอ้โห mythic มาขายหรือว่าระดับศักดิ์สิทธิ์มาขายอะไรเงี้ยนอกจากนี้ยังมีไข่โชคดีมีไข่โชคดีขายด้วยนะครับโชคลาภอันนี้ให้ทั้งเซิร์ฟเลยกูใจดีอีกแล้วเดี๋ยวว่ากันตัวนี้จะเป็นน้ำยาครับอ๋อ น้ำยาเพิ่มความเสียหายน้ำยาโชคดีแล้วก็น้ำยาความเร็วน่าจะปล่อย brainrot ออกมาเร็วขึ้นเนาะอ่ะ วี ไอ พี คุณผู้ชมเพิ่มเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้าย วี ไอ พี สิทธิพิเศษต่างๆนะครับเท่ากับตอนนี้ที่น่าจ่ายเลยคือผมว่าน้ำยาเนี่ยน่าจ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ วี ไอ พี บวกเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณจะไม่เอาเลยเหรอ เราสามารถขยายช่องนะครับผมเพิ่มเติมได้มันน่าจะมีไว้สำหรับแบบช่วง เอ็น เอ็น เกมนะครับซึ่งผมขยายไว้ก่อนเลยได้ใช้แน่นอนโอเคเรียบร้อยต่อไปจะเป็นน้ำยานำโชคครับผมซื้อน้ำยาเพิ่มความเร็วคือตอนนี้ต้นไม้เรามันไก่กานะคุณผู้ชมนะเราอาจจะต้องใช้น้ำยา damage หรือเปล่าเอามาด้วยเอามาด้วยครับเอามาด้วยแล้วก็ boost ดวงให้กับเซิร์ฟเวอร์หน่อยไหมคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้จะได้ทั้งหมดลุงปิมเขาใจดีเด้อนี่แล้วใจดีต่อเนื่องคูณสองมันไม่พอหรอกมันน่าหัวร่อคูณสี่ไปเลยโอ้โหนี่ max ละ max ละสามสิบนาทีคูณสี่แบบบ้าๆ โอ้ตัวเห็นป่ะตัว brainrot คือเดินมาเร็วเลยคุณผู้ชมมันส่งผลให้ด้านบนเนี่ยมันการันตีได้ไวไงครับแล้วมีโอกาสที่เราจะเจอตัวแบบแหล่ๆได้ไวขึ้นอุ้ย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 ตัวนี้เป็นระดับตำนานครับอุ้ยเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน โอเคได้เงินมาแสนหนึ่งแล้วซื้อเลยขยายเขาเรียกว่าการเติบโต มาเลยครับมาเยอะๆเลยครับตอนนี้ไอ้ปิมมันลั่นให้คนทั้งเซิร์ฟตอนนี้คือคูณสี่บรรลัยกันฮะ เอาล่ะแล้วปิมใช้น้ำยา speed ไงทีเนี้ยน้ำยา speed อ่ะน้ำยาดวงครับแล้วก็น้ำยา damage เอาล่ะมึงจะมาก็มาเลยตอนนี้ไอ้ปิมมันรวยล่ำซ้ำละมากันแบบบ้าๆนี่นี่มาเลยมาเลยคือเราเป็นเสี่ยเลยดูแลทุกคนพวกเองดีกับข้าข้าก็ดีกับพวกเองและข้าเก็บเงินคุณผู้ชมคิดดูถ้าเรามีตัว brainrot ยักษ์แล้วมันขโมยไม่ได้ แล้วเราเอามาตั้งอะ แอคหญิงแอคหญิงเลยหญิงตึมเอาเผลอๆได้ดีไลน์อ่ะโอ้นี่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 อ๋อนี่คือต้นมังกรเหรอที่เราไปเห็นของเขาตรงนู้น โอเคโอเคโอเคนี่คือต้นมังกรคุณผู้ชมแต่ ระดับแบบหัวจ่ายไปมามาใช้ต้นมังกรได้ไง แครอทเมล็ดความลับ มันลับแค่ไหนวะ ปิมอยากจะรู้ว่ามันลับแค่ไหนกันมันลับแค่ไหนอ่ะมันลับจนปิมไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยเหรอ นี่ล่ะแครอท แม่งครึ่งชั่วโมงแม่งครึ่งชั่วโมงกว่าจะเติบโตคุณผู้ชมถังน้ำถังน้ำ ฟึบ ฟึบเหลืออ่ะเหลือสิบเก้าเหลือสิบเก้าโอ้โหก็นานอยู่ดีนะคุณผู้ชมสิบเก้านาทีอ่ะอ่ะรอไปรอไปรอไปมันสามารถเอามาผสมได้ไหมตรงเนี้ยผมไม่เคยลองคุณต้องเกิดใหม่อ๋อ เราต้องอันนี้ก่อนคุณผู้ชมเราต้อง rebirth ก่อน rebirth ใช้เงินหนึ่งล้านครับแล้วเราจะต้องมีทาราลิโลทาเลเลลาลา <laughs> แล้วก็มีเจ้าบอมบินีกุซินี <laughs> ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย mythic เอาไว้อยู่ชิบหายแล้วเลือดแม่งมีเป็นหมื่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย mythic โอ้ mythic ไปแล้ว เชื่อเอ้ยเรามีเครื่องเป่านี่หว่าโอ้ยผมนึกว่าผมเอาอยู่เอ้า แม่งเอ้ยเผลอกด โอ้ ยพลาดเลยแชทไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว mythic เดี๋ยวมาใหม่เพราะว่าเราคูณเร็วมากตัว brainrot ที่มันออกมาเนี่ยมันเยอะแล้วก็เร็วนะคุณผู้ชมนี่ดูดิดูดิมันเดินกันไวมากเลยคุณผู้ชมเก็บเงินหน่อยเก็บเงินหน่อย ตอนนี้มีเงินอยู่แสนกว่านะครับอ่ะตรงนี้มีให้เราดูด้วยครับผมว่าเรามีพืชอะไรยังไม่มีอะไรโอ้เหมือนในเกมตอนนี้พืชยังไม่เยอะนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะปลูกทุกอย่างเราจะปลูกทุกอย่างเลยแบบบ้าๆสลังเฮโยคาละไม่ได้เดี๋ยว mythic มาอีกรอบนึงงั้นเราอดไงอันนี้เป็นพืชกินเนื้อครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดโคโค่แทงหรือว่ามันมีไว้ยืนอยู่ตรงหน้าหรือเปล่าเพราะชื่อมันโคโค่แทงอะคุณผู้ชม เอา เต็มแล้วเราน่าจะต้องเอาออกตัวหนึ่งครับน่าจะต้องเอาตัวแคสตัสนะคุณผู้ชม มาเป็นระดับแบบไก่สุดนะครับ นี่วางได้แล้วโคโค่แทงครับสับปะรด มันเต็มแล้วอะเราต้องเอาทานตะวันออกครับแต่เรายังเอาทานตะวันออกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เอาจริงนะ damage ก็อยู่ที่ทานตะวันนะตอนนี้เราต้องพยายามที่จะแบบโอ้โหเลือดมันเยอะมาก damage เรามันไม่พอไงตอนเนี้ยมันไม่โตครับมันโตช้าโคตรอุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วการเติบโตกัดเอ้ยเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มดิปิมเดี๋ยวเราเอาทานตะวันออกเกือบไปนะปิมเกือบไม่คุ้มแล้วนะแล้วใส่สับปะรดสับปะใจ แล้วเราก็กดเติบโตแบบเร่งโตเลยอ่ะ โอ้โหยังแท้เชี่ยรถถังรถถังฝั่งธนนี่คุณผู้ชมดูมือซ้ายนี่ถือเป็นใบพัดนะครับมือขวาเป็นปืนยิง มึงเข้ามาดิ โคตรมันเกมโคตรมันตอนนี้ mythic มึงอย่าหลุดออกมานะกูบอกเลยฝันร้าย mythic ถ้ามึงออกมานี่คือฝันร้ายเลยและ mythic มาแล้ว โป้งเดียวอยู่นี่ เวอร์จัดเวอร์จัดโป้งเดียวพอ ขอบคุณสำหรับเงินครับขอบคุณสำหรับการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยของทุกคนนะครับเอาเงินมาให้กับพี่ปิมคนนี้ดีมากครับดีมากทุกคนดีมากสองแสนกว่าอ๋อตรงพื้นนี่เราสามารถปลดล็อกพื้นที่เพิ่มได้ด้วยครับอ้าวชิบหายแล้วกูปลดไปละ แล้วถ้าสมมุติว่ามันเดินมาเลนนี้แล้วเลนนี้จะยิงไหมอะคุณผู้ชม เอ้าชิบหายกูเผลอกดเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสมมุติว่ามาเลนนี้ อ่าแบบที่ผมคิดเลยครับคือถ้ามาเลนนี้เนี่ย เจ๊งฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหแล้วเราเปิดไปแล้วด้วยแม่งเอ้ย บังคับฮะ เออเอาอะไรดีวะเอาแครอทอีกสักตัวแล้วกันก็น่าจะอยู่ฮะแครอทตัวหนึ่งน่าน่าจะอยู่เลยคุณผู้ชม ไม่น่าเลยกู <laughs> วางตรงนี้เลยและเราไม่รอโตเราเติบโตเลยคุณผู้ชมใช้เงินให้เป็นประโยชน์ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยแสดงว่าเราดวงดีนะแครอทตัวนี้คือตัวเล็กนะไอตัวที่เราได้ตอนแรกนี่คือตัวบะเอกนะคุณผู้ชมแสดงว่าดวงดีนี่หว่า วิ วิวิไอตัวนี้เราได้มาเมื่อกี้อุ้ยคุณผู้ชมโอ้โห เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ครับเราให้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อวินาที
มันเกิดอะไร กับหัวใจ
หาเงินให้ได้ห้าแสนก่อนตอนนี้ห้าแสนแรกมาคือยิ้มกิ่มโอ้โหแล้วอย่านะอย่าทะลึ่งกดบทเพิ่มนะใจเย็นๆนะ <laughs> คือตอนนี้มาเนี่ยปิมก็บอกยันละจะเป็นระดับไหนอ่ะแสดงว่าไม่กี่ระดับศักดิ์สิทธิ์มามันต้องมียิ่งกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์ปะอาจจะเป็นแบบ ไปดูบ้านอื่น ตัวฉลามนี่ก็เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ครับคุณผู้ชมระดับศักดิ์สิทธิ์น่าจะสูงที่อุ๊ย อันนี้เขียนว่าจำกัดอะ ไล่เช็คเลยไล่เช็คเลยอู้ตัวใหญ่จังอยากได้อะ อยากได้อะปิมอยากได้อะมันหยิบ มันหยิบไม่ได้อะ คุณดูมันหยิบไม่ได้อยากได้อะอยากได้เงินอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปั้นหาเองได้คุณผู้ชมนี่แป๊บๆนี่ห้าแสนนี่แล้วปิมปลด แล้วปิมคือได้เงินแบบรัวๆแบบบ้าๆคือต้องเอาให้คุ้มเลยนะไอ้คูณสี่เซิร์ฟที่เราแบบกดมาเนี่ยคุณผู้ชมคือเราต้องให้คุ้มที่สุดเท่าที่เราจะทำได้การเกิดใหม่อะต้องหาสองตัวนี้ เราจะได้เงินบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและโชคก็จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาหน่อยดี น้องหลามโอ้ยพี่อยากได้น้องหลามแบบสุดหัวใจตอนนี้เดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนให้เป็น mythic ให้หมดก่อนมาเลยออกมาเยอะๆออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยพืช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 ลีพืชเนี่ยต้องขยันมาดูนะคุณผู้ชมเผื่อแบบตัวบ้าๆเมล็ดบ้าๆมันออกไงอันนี้คือไม่ดีตอนนี้เราเล่นแต่เกรดสูงละเกรดรุ่นใหญ่ซีใหญ่ซีโตแล้ว แล้วทำไมเขาไม่พิมพ์ภาษาไทยอ่ะ ยู วี ไอ พี อ่ะแน่นอน ไอ ไอรวยอ่ะอืม <laughs> ให้ไอทำไงอ่ะเออไอค่อนข้างมีเงินนะแล้วก็มี free spin ด้วยนี่ วงล้อโคโค่แทงแช่แข็ง เช็ดเคคืออะไรอ่ะก็คือเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าเป็นน้ำแข็งหรอโอ้ นี่ตอนนี้เป็น mythic หมดแล้วนะคุณผู้ชมก็จะมีศักดิ์สิทธิ์หลุดมาหนึ่งอันนะครับตัวศักดิ์สิทธิ์ให้พันเจ็ดครับส่วน mythic ก็ห้าหกร้อยจนไปถึงเก้าร้อยนะครับมาอีกแล้วเจ้าเครื่องบิน mythic มาเลยโหและเลือดหมื่นเก้าคุณผู้ชมโดนกูไปดิโหน้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดเก้า โลคุณผู้ชมน้ำหนักเยอะนะสวมใส่ไปเลยครับโอ้โหสวยงามมากบอมบินี่บอมบินี่บอมบินี่คืออันไหนคืออันนี้ปะนี่ไงแสดงว่าถ้าผมเก็บเงินได้ล้านหนึ่งผมกดเกิดใหม่ได้แล้วแต่มันขาดฉลาม ฉลามบุกคนสู้ชีวิต ปิมยังขาดอยู่เด้อ เก็บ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 โอเคซื้อที่ใหม่ได้แล้วครับโอเค โอ้เคสุดท้ายห้าล้านมา โอ้จริงๆอ่ะเราลงทุนมีแค่ไอตัวแครอทก็เหลือๆแล้วนะคุณผู้ชมเนาะคือตัวแครอทมันแบบมันโกงมากอ่ะมัน damage มันเท่าไหร่มันน่าจะมีบอกอ่ะแต่มันไม่มีบอกคุณผู้ชมเพราะบางตัวเลือดสองหมื่นอ่ะมันยิงทีเดียวแบบเลือดเหลือพันเดียวอย่างเงี้ยแม่งบ้าจัดเก็บเงิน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  ไอ้หนุ่มเอ็งเอาไหมอะหนุ่มเอ็งเอาไหมอะค่าให้หนุ่มเอ็งมีหรือยังอันนี้หุ้ยผู้เล่นใหม่ นี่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 ให้ให้ให้คุณแน่ใจอ่าแน่ใจดิเอาไปเลยเอาไปเลยก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนรับแต่ตอนนี้เราเป็นคนให้มั่งแล้วนายนายเอาไหมผู้เล่นต้องทำกวดวิชาก่อนโอ้ อ้าว มันมีแล้วนี่หว่า เฮ้ยนึกว่าไม่มีผมว่ามันน่าจะเป็น feel แบบ เอ เอฟ เค ครับคือหลังๆอ่ะผมเล่น map Roblox อ่ะส่วนใหญ่จะเป็น เอ เอฟ เค ซะส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเน้น เอ เอฟ เค เน้นแบบยืนเฉยๆเพื่อรอของอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งข้อที่ทำให้ Grow a Garden มันดูได้เปรียบคนอื่นมั้งเพราะ Grow a Garden มันแบบมันไม่ต้องยืนเฉยๆไงมันต้องมีนู่นมีนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเชี่ยไปปั๊มนี่กูมีเงินเป็นล้านเลยนะเนี่ยนี่เครื่องบิน mythic มาอีกแล้วนี่บอมบินี่ทำไมไอ้บอมบินี่นี่มันขยันมาจังวะตัวที่อยากได้มันไม่มาคุณผู้ชมโอ้โหมันสามสิบหกโลเลยนะใส่ดิสามสิบหกโลยัดเข้าไปแล้วคุณผู้ชมน่าจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักครับยิ่งน้ำหนักเยอะก็จะยิ่งให้เงินเยอะไหมอืมแล้วถ้ายิ่งติดกลายพันธุ์อะไรอย่างงี้เยอะอุ้ยศักดิ์สิทธิ์โอ้โหแล้วมันเดินเข้ารูนี้คุณผู้ชมอ้าว กูยังไม่ทันพากเลย <laughs> กูยังไม่ทันพากเลย แม่งโดนยิงแตกอย่างเร็วเอาแล้วตัวนี้ได้พันหกครับได้น้อยกว่าตัวแรกนิดนึงนะคุณผู้ชม เก็บมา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  ผมอยากลองผสมแล้วว่าแต่เราต้อง rebirth ก่อนหนึ่งรอบคุณผู้ชมผมขาดแค่ <laughs> ตัวปลาฉลามอะขนาดแบบโอ้โหเรา boost ขนาดนี้นะ boost แบบที่สุดเท่าที่เกมมันจะให้ boost ได้แล้วอะ หรือว่าแค่ลองเปิดไข่วะ หุย เชี่ยตัวใหญ่จะ ตายแล้ว <laughs> คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเป็นตัวยักษ์แล้วแบบโอ้โหเป็นตัวแบบระดับแบบศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย โคตรแอคหญิงผมแอคหญิงจัด <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะเราลองกันสักสิบใบไหมคุณผู้ชมลองไหมลองไหมไข่โชคดีเมมสิบฟองซื้อเลยอยากลองดูว่าเป็นยังไงคุณผู้ชม แล้ววางไหนอ่ะ วางนี่เหรอ วาง กาชาแล้วคือไงอ่ะมันก็จะเดินออกมาเหรอ วิ คือได้เลยเหรอคือ มันคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> มึงคือหมาหรือมึงคือฉลามมึงคือตัวอะไรวะแล้วมันให้เงินเท่าไหร่อ่ะโอ้โห สองพันห้าร้อยต่อวินาที สองพันห้าร้อย คุณผู้ชมเยอะกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์ครับมันคือระดับจำกัดครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่เราเหลืออีกตั้งเยอะนะคุณผู้ชมแต่ ไม่เอาฉลามเราได้ไหมกูจะเรียกว่าฉลามหรือเรียกว่าม้าดีวะคือไม่เอาตัว สวยเช็ดแค่หนูเรเก้ฮะ <laughs> หนูเรเก้โดนทีเดียวผมไปอยู่กับโพไซดอน โดนทีเดียวผมไปอยู่กับเลบานอน <laughs> โอ้โหและหนูเรเก้วินาทีละเจ็ดพันห้า ร่ำรวยอะ ไปเลยลูก ขอตัวไม่ซ้ำอุ้ย เชี่ยนี่ได้ตัวไม่ซ้ำเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับมันชื่อตัวอะไรอะอามินินิบอดี้ บิวเดรินี่ <laughs> ขออนุญาตเปิดหมด แล้วมันไม่มีตัวแรงกว่านี้เลยเหรอเดี๋ยวดูใน shop ก่อนนี่ไงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปิม ยังสองหมื่นห้าต่อวิแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะมีโอกาสเราจะได้เห็นหรือเปล่ามันออกค่อนข้างยากอยู่คุณผู้ชมจ๋าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอให้พี่ได้ลุ้นได้ไหม นี่น่าจะยากครับผมเปิดสิบฟองพอนะเปลืองตังค์เราจะมาหาหนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบจริงจังไปผมว่าแม่ง เลอะเทอะ <laughs> เพราะว่าเรา rebirth มันก็น่าจะหายหมดปะจริงๆเราก็ไม่น่าซื้อนะแม่งเสียได้ตังค์ว่ะ <laughs> อยากได้ฉลามอ่ะ ฉลามอ่ะไม่ใช่ฉลามม้านี่นะไม่เอานะกากนะ โอ้ ไว้ก่อนเลยปิมฉลามฉลามคือโอ้โหเรายังขาดเยอะนะเนี่ยตัวที่ยังไม่มาอีกเยอะเลยครับฉลามมันเป็นตัวระดับอะไรวะอ๋อนี่เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ครับโอ้แสดงว่าได้ยากผมว่าเผลอๆนี่ไอ้ด้านล่างหมดนี่ก็น่าจะยังไม่มานะฉลามอะคุณผู้ชมน่าจะต้องเป็น feel แบบ เอ เอฟ เค ครับเราต้อง เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ครับเล่นง่ายๆนะผมว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะชอบเออแนวเนี้ยเล่นง่ายๆอะไรอะไร พีทฟรีเพชรคืออะไรอ๋อจะมาขอกูเหรอไม่ให้เว้ย ไม่ให้เว้ยอยากได้ดี อยากได้ดีห้าล้านแล้วแล้วปลดดิแล้วปลดโชว์เด็กมันไปดิปลดโชว์เด็กเลยแสดงว่าบ้านหลังนี้ rebirth แล้วคุณผู้ชมเห็นปะคือเกาะเขาใหญ่ขึ้นครับเขาวาน brainrot ได้มากขึ้นคุณผู้ชมนี่หลังนี้น่าจะปลดแล้วนะครับนี่ไงโผล่มานี่เรากำลังหาเงินสิบห้าล้านอยู่ผมอยากลองเล่นในเครื่องนี้มากเลยอ่ะผมอยากรู้ว่ามันผสมออกมาจะเป็นอะไรจะผสมออกมาเป็นกาชาหรือว่าออกมาเป็นตัวเลยหรืออะไรยังไงอ่ะเอออยากลองช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์ Grow a Garden อยู่นะผมว่าผมจะทำไอ้ผล Apple Raisin อ่ะจะทำให้ได้สักห้าร้อยโลไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเดี๋ยวลองดูมันต้องใช้เวลาเหมือนกันครับในการทำคือมันต้องนั่งเฝ้าอ่ะให้แมวนอนแมวนอนเสร็จกบเห่าแล้วกบเห่าเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่ามันติดฮักไหมซึ่งฮักมันก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออ อุ้ยเชี่ยตกใจเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอกาสที่ต้นพืชสมองแช่แข็งจะเกิดขึ้นเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมปรับเสียงก่อน เชี่ยไม่กูตกใจเลย <laughs> นี่ไงอันนี้คือเราได้ buff น้ำแข็งนะคุณผู้ชมนึกออกปะนี่ตรงนี้ก็จะได้ สามพันห้าร้อย ต่อวินาทีครับติด buff น้ำแข็งนะเฮ้ยแล้วไอ้พวกนี้เราติด buff ได้ปะเนี่ยไอ้พวกจำกัดอะ อันนี้ผมไม่รู้เลยก็มาเล่นพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละโอ้แสดงว่ามันก็เหมือน Grow a Garden เลยดิเวลาเรา on ทิ้งไว้อะเราอาจจะเจอสถานะที่แบบมาติดกับตัว brainrot เราได้อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าต้นพืชเราก็สามารถติดได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ปะ โอ้วิกิมกิมมิกมีนะเกมดูไม่มีอะไรแต่มีกิมมิกนะคุณผู้ชมมีติดสถานงสถานะนะครับ โอ้โหแม่งเจอผู้เล่น Grow a Garden เหมือนกันนะ โตเขียวมาเจอ <laughs> นายก็เป็นผู้เล่น Grow a Garden ใช่ไหมนายก็ย้ายมาใช่ไหม <laughs> โอ้ยผมอยากช่วยเขาว่านายเอาไหม นายเอาไหมนี่สังคมดีๆเกิดจากการให้คุณผู้ชม นี่นะเออเนี่ยนายจะได้เอาไปวางตรงนี้ไง หูเขาได้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยคุณผู้ชมโอ้โหกุยฉาว่ะทำไมมันมาเกิดกับกูวะเนี่ยแต่ตอนนี้เราได้ศักดิ์สิทธิ์ไปก็เท่านั้นนะบ้าว่าตัวเราแม่งเป็นระดับจำกัดนะ <laughs> ซึ่งเราควรที่จะปลดล็อกตรงนี้ให้หมดนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีเม็ดพืชดีๆไงถ้าปลดล็อกไปอ่ะ เราก็อาจจะกุ๋งกี่ได้นะคุณผู้ชมก็เล่นมาจน buff มันหมดนะคุณผู้ชมครับผมก็ไม่ได้เจ้าปลาฉลามนะครับเกมแบบนี้ต้อง on ทิ้งอย่างเดียวต่อให้เราใช้เงินในการ boost ดวงเนี่ยมันสู้กับ on ทิ้งไม่ได้หรอกครับเห็นไหมผม boost ให้คุณผู้ชมเห็นแบบคาตาเลยอ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกับตอนที่เราเล่น Fish It อ่ะเออคนดูก็บอกว่าพี่ปิมมันต้องแบบ on ทิ้งไว้ยาวๆเลยครับหลายๆชั่วโมงผมว่า map นี้ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกอะหลังๆอะ map Roblox คือจะเน้นให้คน on ในเกมเยอะๆมันตัวเลขมันจะได้ขึ้นอะเนอะว่าคนออนไลน์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แบบนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบก็มาเล่นกันได้นะคุณผู้ชมนะ Plants vs Brainrots นะครับขอฝากร้านนิดนึงนะครับผม Tundershop ใครที่กำลังหาสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden นะครับผมมีขายทุกตัวเลยไปกดซื้อกันได้นะครับแล้วก็มีขาย ไอ ดี ไก่เพชรด้วยนะครับผมใน map เก้าสิบเก้า คืนใครที่อยากจะได้ไซบอร์กหรือว่าอยากได้อาชีพอะไรก็ไปดูได้นะครับแล้วก็ The Hunt Shop ครับใครสนใจเติม Roblox ซื้อ Robux นะครับ add ไลน์ไปเลยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเจอกันคุณผู้ชมผมว่าออนทิ้งเจอแน่นอนจริง